สวัสดีครับผมวันนี้จะสาธิตครับการ Copy สไลด์อย่างรวดเร็วนะครับ สมมติเรามีสไลด์หนึ่งหน้าอยากจะ Copy เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือกด Ctrl Shift D ครับผม ฮะได้แล้วนะฮะชิ้นที่สองอย่างรวดเร็วนะครับผม ทีนี้ผมจะลองดูอีกอันนึงครับอีกทริคหนึ่งนะครับ เราจะลองแทรกครับรูปร่างเข้าไปนะครับหนึ่งอันนะครับ สมมติท่านมีรูปร่างหนึ่งอันอย่างนี้นะครับปุ๊บ เราก็ ตกแต่งต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ขอบสีต่างๆนะครับ ทีนี้ถ้าอยาก copy อย่างรวดเร็วฮะโดยที่ไม่ต้อง Ctrl C Ctrl V นะครับก็คือ Ctrl D Dog ครับผม ได้มาหนึ่งอันเลยนะฮะเสร็จแล้วท่านลองมาจัดเรียงสมมติผมจะจัดเรียงเว้นช่องไฟอย่างนี้นะครับ พอจัดเรียบร้อยปุ๊บก็ Ctrl D ใหม่ครับผม เขาก็จะทำต่อเนื่องนะฮะโดยที่เว้นช่องไฟให้เท่ากันนะครับ จากมีสองแถวผมก็ลากคุมปุ๊บนะครับ Ctrl D จัดเรียงมาให้เท่ากันนะครับ ดูที่ช่องไฟให้เรียบร้อย แล้วก็ Ctrl D ต่อครับปุ๊บปุ๊บนี่นะครับเป็นการทำอย่างรวดเร็วนะครับผมในที่นี้เราใช้นะครับ กดคีย์ลัดนะครับ Ctrl D แค่นี้เองครับผม ลองทำไปดูนะครับ